เอาก่อนอื่นก็สบายดีเนาะพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งเรา มื้อนี้มีเป็นมิกดิจิตอลเนาะหรือว่าของ Behringer เอ็กซ์ อาร์ เนาะ เอ็กซ์ อาร์ สิบสอง เนาะ มาเบิ่งด้านหน้ามัน ตัวนี้เป็นมือหนึ่งแกะกล่องเด้อตัวนี้เด้อ ด้านข้างจะประมาณนี้เด้อด้านข้าง เข้ามาจับต้องได้อยู่ร้านเราเนาะมาสัมผัสสินค้าตัวจริงได้ ตัวนี้กล่องขาวของแถมก็จะบ่มีหยังหลายของแถมที่มีแต่เพจ เพจต่อด้านข้าง แล้วก็สายปลั๊กไฟเพิ่นมาให้เท่านั้นบ่มีหยังหลายบ่มีหยังหลายเนาะลูกค้าเนาะมีแต่ว่าเครื่องอยู่ร้านเรามีพร้อมส่งหรือว่าเข้ามาลองสัมผัสสินค้าตัวจริงอยู่ร้านได้ ถ้าว่าลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาเบิ่งได้เด้อ มาสัมผัสสินค้าตัวจริงมาเบิ่งก่อนค่อยตัดสินใจเนาะ ตัวนี้ก็เป็นช่องซุป ยู เอส บี เนาะ พอร์ตการใช้งานหยังต่างๆ ตัวนี้เป็นมี สิบสอง ช่องการใช้งานเนาะ มีสองออก ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ อาร์ สิบสอง เนาะ อ่าถ้าว่าลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาเบิ่งหรือว่าบ่สะดวกก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรได้ สอง สอง แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เนาะหรือว่าทางใต้คอมเมนต์เราก็ได้เด้อเราเห็นเราก็จะตอบเป็นปกติ อ่ะขอบใจที่เข้ามารับชม